เว้นเนาะอ้อยหนูก็ได้
สวัสดีครับผม มื้อนี้พามายามอีหลงตอนแลงครับน้องสดเราอยากกินปลาเผายามมื้อแลง
ทั้งไปแล้ว
ไอ้บุยแล้วเอามาใส่ไว้
ยืนครับ
ตอนนี้เราอยู่กาฬสินธุ์ครับ
ป้อมบ่
ได้เห็นแล้วบ่เห็นเป้าหมายแล้วบ่ ตัวนี้ไหน
วาง
มิดซีรี บัวบะโอ้ยนั่นดินั่นดิ
โอ้โห มันสิรอดตา
ลูกปลาพันปลา
พี่ทั้งพี่
ได้การได้การ
นะ ได้จี้ตัว
เพราะได้จีอยู่
มันได้เผาได้จี้เอา
แจ็คโตซี่
ห้า
อาตัว ปากกาบ่
ปากกานะ
วัดไว้แน่ตัวน้อยน่ะ
จับหน่อย
โยนลงน้ำจับจังไดก็จับ
ยิ้มบ่ล่ะซับน่ะ
เออนั่นตัก
นั่นล่ะตักเลย นั่นล่ะ
น้อยๆแล้วก็ปล่อยบ้าง ตีอยู่บ่ตัวนี้
นัก
นั่นเด้
ได้
คือบัวหน่อยแท้ สองโอ้ตัว
ใหญ่
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่หน่อย ใส่3 ขีด
เต็มนาเลยนะ
บุ้ยใส่อันตะกี้ถือป่ะ ว่ามันปลา ล่อแขกมักย่อง
ปลาลอกแขกฟุกวันนี้น้องฟุกมาด้วยสวัสดีครับน้องฟุก
สวัสดีครับ
นี่
หัวกินเลยฟุกเลยใจเย็นเอาไปปิ้งเข้าไป
บรรยากาศหนาวๆ หาปลาไปจี อียามเหมือนทุกอันเลยบ่
ก็แล้ว
กะว่า
เพราะว่าเขายามตัวหลัง
บ่ ได้จีอีหลีตัวนี้ โอ้ มายามปลาไปจีแรงสองหลังใส่ทั้งหมดจักหลังไอ้เบ้ย
10
10เลยบ่ ปาดตัวยามสองหลังก็ได้การละ
ไอ้โตก็10หลังก็เมื่อ เฮ็ดเช้าเดียวก็อิ่ม10กว่าตัวอัน10กว่าหลังได้ประมาณนี้จัก2ตัว3ตัว
ไป
เมื่อ พก เอ้ยไม่ท้ายให้ได้แจ็คตัว นับให้นะ ได้แจ็คตัวนับเนาะ
1 2 3 4 5 ตัว
5 ตัวโอ้โหใส่สวยปะ
เนี่ยมันบาน
ได้อยู่
สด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 เอาสดสดไปจี้กินเลยฮะ โอ้บรรยากาศอินเตอร์เวนตกดินก็งามเลยวะ เบิ่ง อันนั้นเฮือนเลยครับ เฮือนเต็นท์นะ นี่นะครับ มากางเต็นท์ริมเขื่อนเลย บรรยากาศมันได้เย็นๆ
เอาไว้ยามมื้อเช้า
เดี๋ยวฝากติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าสิมายามให้เบิ่งใหม่ครับผม มื้อนี้เอาสองหลังก็พอ ห้าตัว พอได้จีก่อนครับ สำหรับที่นี่ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม บ๊ายบาย ฟุก บ๊ายบาย ฟุก
บ๊ายบาย
บาย